โอเคไหนดูซิว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้นะครับผมเขาบอกว่ามัน พังอยู่นี่ไง แล้วก็นี่เขาบอกว่าตรงส่วนบนนี่คือคริสตัลพังอยู่ ตรงส่วนล่างนี่คือ coolant low ก็คือไม่มีนะครับผมไม่มี coolant นั่นก็คือข้างล่างนี้นะครับผมจะต้องหาอะไรมาใส่นะครับ โอเคไหนมี robot ด้วย มี robot นะครับผม robot เนี่ยเอาไว้ทำอะไรมันเหมือนเครื่องดูดฝุ่นหุ่นยนต์เลยนะ เครื่องดูดฝุ่นนี่ไว้ทำอะไรนะ เก็บไว้ก่อนนะครับผม ซัลเฟอร์ มีซัลเฟอร์มานะครับผมแล้วก็มีฮีเลียมครับผม อันนี้คือเขาบอกว่าเราต้องการจะผสมอะไรไหมนะครับ ซึ่ง มันสามารถเอากระป๋องใส่เข้าไปได้ข้างล่างก็เปิดได้นะครับผม แต่ว่าเราไม่มีอะไรจะใส่เข้าไปนะ ดูอันนี้ก็ไม่น่าจะใส่ได้นะครับผมอันนี้คือ เป็นแบบ โมเดลโมเลกุลนะครับ แปลว่าเราอาจจะต้องเล่นกับเครื่องนี้ก่อนนะครับผม เราจะสร้างอะไรนี่ไงเราสามารถสร้าง coolant กับคริสตัลได้นะครับผม ไหนลองดูซิ นี่ไงสร้างได้จริงด้วยเดี๋ยวนะ แปลว่าเรากำลังสร้าง coolant อยู่เราต้องทำรูปนี้ขึ้นมานะครับผม ถ้าจะทำรูปนี้เนี่ยต้องอย่างนี้ ใช่ไหมแล้วก็มีอันนี้3อัน3หยึกหยักแล้วก็มีอันนี้นะครับ แล้วก็ใช้นี้ได้ไหม2หยึก เราต้องการอีกหยึกหนึ่งแล้วก็โค้งลงเลย ถ้าโค้งลงมันต้องใช้อันนี้ป่ะ อ๋อนี่ไงใช้นี้ได้โอเคอุ้ยเรียบร้อยได้ coolant มาแล้วครับผม ใส่เข้าไปเลยนี่ โอเคนะครับ ในเมื่อเราได้ coolant มาแล้วนี่เรากลับมา เอ้า อ๋อไม่ได้นะครับผมจะสร้างคริสตัลเนี่ยเขาต้องใช้ไนโตรเจนกับโซเดียมอลูมิเนต อ้าว ไนโตรเจนกับโซเดียมอลูมิเนตครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้วยที่อื่นมีอะไรกันบ้าง มีเครื่องมือนะครับ อ๋อเดี๋ยวเพิ่งปิดสิ แล้วก็มีขวดยา เป็นยาต้านไวรัสอะไรอย่างนี้นะครับผม มีแท็บเล็ตมาให้ดูด้วยนี่คืออะไรนะครับ อ๋อเขาบอกว่า สีแดงเนี่ยคือ Si สีขาวคือ O สีฟ้าคือ H เขาได้สร้าง โมเลกุลขึ้นมา3แบบ มันสวยงามมากโดยใช้ 3D Printing นี่เอง เครื่องปริ้น3มิติ อ๋อ เราต้องหาความแตกต่างนะครับผม แต่ละอัน มีทั้งหมด3อันนะครับ แต่ละอันเนี่ย ต่างกันอยู่1อะตอม เดี๋ยวนะครับ นี่คืออะไร โซดา กระป๋องโซดานะครับ ขอดูสิ มี บันทึกนะครับผม เขาบอกว่า ช่องเก็บของเราเนี่ยขาดแคลนมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราจะรีไซเคิลอลูมิเนียมทั้งหมด ให้เป็นโซเดียมอลูมิเนต ถึงแม้จะเป็นกระป๋องโซดาก็ใช้ได้ แล้วมันก็ทำง่ายมากๆเลย อ๋อ หรือว่าเราจะต้อง ทำโซเดียมอลูมิเนตเนี่ย จาก กระป๋องโซดา ใช้กระป๋องโซดาแทนอลูมิเนียมนะครับผม แต่ว่าเราต้องหาโซเดียมไฮดรอกไซด์นะสิ ไม่เป็นไร เราต้องเก็บกระป๋องโซดาไว้ก่อนนะครับผม แล้วตู้นี้มีอะไรไหมนะ ซิงค์ เราได้ซิงค์มานะครับผม แล้วก็นี่คือ energy เหรอ A alpha 1 alpha A มันคือ A เป็น alpha นะครับผม แล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ธรรมดา ธรรมดา ก็ไม่เห็นช่วยอะไรเลยนี่นะ อ้าว ได้กระป๋องโซดามาอีกแล้ว อ้าว เรามีแล้วไม่ต้องใช้ละ ทิ้งไป ฝั่งนี้มีตู้อีกครับผม นี่ โซเดียมไฮดรอกไซด์ ได้แล้ว โซเดียมไฮดรอกไซด์นี่เอง เดี๋ยวเราดูตู้อื่นบ้างนะครับ อุ้ย เราเจอโทเค็น ได้โมเลกุลเพิ่มอีก2อันนะครับผม นี่ครับที่เขาบอกว่ามีโมเลกุล3อันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูโมเลกุลทีหลังนะครับ เรามาทำอันนี้ก่อนดีกว่า โซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับผม กับอลูมิเนียม นี่ไงใส่ลงไปได้ นี่ โอเค เราจะสร้างโซเดียมอลูมิเนตได้ นี่ นี่หน้ากระป๋องเปลี่ยนเป็นโซเดียมอลูมิเนตแล้วครับผม ที่เหลือก็คือไนโตรเจนนะครับผม เราต้องหาไนโตรเจน แล้วไนโตรเจนอยู่ไหนนะ เฮ้ย ตรงนี้มีห้องอีกห้องหนึ่งนะครับผม อ๋อ นี่ไง โอ้ กระเป๋าเขียนว่าไนโตรเจนครับ มีกระป๋องเต็มไปหมดเลย แต่ว่ามันเข้าไม่ได้ มันล็อกอะ ทำยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวเราดูกันก่อนนะครับว่า เดี๋ยวนะ อันนี้มีสีแดงเหลืองฟ้าเมื่อกี้มองผ่านๆนั้นเนี่ยมันมีสีแดงเหลืองฟ้าเหมือนกันเลย หรือว่ามันต้องดูจากตัวนี้ ดูจากโมเลกุลทั้ง3อันนี้เหรอครับ เหมือนมันก็มีความแตกต่างกันจริงๆนะแต่ว่าเนี่ย เหมือนอันนี้นะครับผมมีสีขาวแล้วก็สีแดงยื่นออกมาใช่ไหม แต่เนี่ยสีแดงยังอยู่ แต่ว่า สี ขาวเนี่ยเป็นสีฟ้า อันนี้ไม่มีสีแดงแล้วนะครับผม ถ้าหาจุดที่แตกต่างนะครับผมถ้าหาจุดที่แตกต่างก็คือ มีสีแดง2อัน ไม่มีอันเดียวเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่มีหรือเปล่าแล้วก็อันเดียว มีอันนี้อันเดียวที่ตรงนี้เป็นสีฟ้านะครับนอกนั้นเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นสีขาวครับผม เป็นไปได้ว่าจริงๆแล้วมันคือสีฟ้าที่ไม่มีสีแดงนี่ด้วยหรือเปล่า ถ้าหากว่าเรานับแบบนั้นนะครับผมก็คือมันจะมีสีแดง2อันสีขาว3อันนะครับผมแล้วก็สีฟ้า3อัน อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ สีแดง2อันสีขาว3 3เฮ้ยถูกได้ยังไงเนี่ยโห อะไรอ่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับมีอันนี้ด้วยอันนี้คืออะไรเนี่ย เครื่องพ่นไฟเหรอ เฮ้ยกดได้ด้วย อุ้ย อ๋อมันใช้พ่นไฟนะครับผม แต่เอาไว้ทำอะไรเอ่ย ไว้ทำอะไรก็ไม่รู้นะครับผมเราเอาอันนี้ก่อน อันนี้เนี่ย เฮ้ยมีอะไรแปะอยู่ด้านหลัง810แล้ว O 8คือ O 10คือ NE เอาแล้ว90คืออะไรอ่ะ หรือว่า0คือ E ถ้า0คือ E 1คือ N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  มันก็ไม่มีเลขอะไรที่มันเป็น N N ได้นะครับผม อ๋อหรือว่า เราต้องเทียบตารางธาตุเฮ้ย ต้องเทียบตารางธาตุหรือเปล่าเนี่ย ไหน เทียบตารางธาตุสิ นี่ไงครับ O คือ8จริงๆด้วย แล้ว NE คือ10นะครับผม แล้วเราต้องการ ก็คือ90 75นะครับผม90 90อยู่นี่ TH นะครับคือ90แล้วก็75คือ RE น่าจะเป็นเลข3นะครับผม THRE มาแล้ว 99 กับ 119 นะครับผม 99 99 อันนี้ 99 ES นะครับผม ก็คือ E ก็คือ E ของ T เลข3นะครับ แล้วก็ S เนี่ยคือตัวของตัวเลขใหม่ ขึ้นต้นด้วย S มี3ตัวนี่ก็น่าจะเป็น เลข6นะครับ เป็น 6 อย่างเดียว แต่ว่า 119 ไปไหน เฮ้ย นี่มันสุดที่ 118 แล้ว 119 ไปไหนอ่ะ อ๋อ นี่อยู่นี่ IX จริงๆครับผม เป็น 6 นะครับ แปลว่านี่ก็คือ อันนี้คือ 1 นะครับผม อันนี้คือ THREE แล้วก็นี่คือ SIX นะครับผม เป็น 1 3 6 นั่นเอง เฮ้ย เรียบร้อย เอาเราเชื่อมได้แล้ว เราสามารถดูกล้องได้เหรอ เฮ้ย เราดูทำไมอ่ะ ไม่เห็นจะช่วยอะไรเลยนี่นะ ไม่เห็นจะช่วยอะไรเลยครับผม หุ่นยนต์อ๋อเราต้องวางหุ่นยนต์ไว้บนพื้นก่อนนะครับ อันนี้เอ้ยเราเห็นตัวเองด้วยฮ่า กำลัง เหมือนเล่นของเล่นเหมือนเล่นเกมอยู่เลย อ่ะ เดี๋ยวเราวางหุ่นยนต์ไว้บนพื้นก่อนนะครับผม เอาไปหุ่นยนต์ไปอยู่บนพื้น อ่ะมาหุ่นยนต์ อ๋อเราสามารถเลื่อนได้ขยับได้ แต่เราจะขยับไปไหนล่ะ หรือว่าใต้โต๊ะมีอะไรหรือเปล่า เลื่อนได้เหรอ ไม่ได้นะครับไม่เห็นมีอะไรเลย ใต้โต๊ะไม่มีอะไรนะ หรือว่าเราต้องใช้ อันนี้เผาอะไรสักอย่าง เผาอะไรอ่ะ เห็นทีต้องใช้คำใบ้แล้วครับผม คำใบ้มีประโยชน์หรือเปล่าเฮ้ยคำใบ้มีประโยชน์พอดีเลย อ๋อนี่ไงใช้ไฟเผาอันนี้ อันนี้คือตะแกรง อันนี้ตะแกรงนี้หรือเปล่าเนี่ยมันมีเพเยอขึ้นมาด้วยเนี่ย ไหนลองดูสิ นี่ไงกดค้างเพื่อที่จะใช้งาน โอเค เรียบร้อยแล้ว ออกไป แล้วเราก็เอาหุ่นยนต์เข้าไปเลยจะได้เร็วๆแล้วก็ นี่ไงเดินเข้าไปเฮ้ย มี เฮ้ยเก็บไม่ได้ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวเราต้องก้มเก็บเอาเองนะครับ อุ้ยเดินยากจัง ไหนนี่เดินเข้ามาแล้ว เฮ้ย นี่ไง เดินเข้ามาแล้ว แล้วไงอ่ะ แล้วเราสามารถทำอะไรได้บ้าง เราสามารถเปิดประตูจากด้านในได้ไหม หรือว่าทำอะไรได้บ้าง เอ้า connection lost เดี๋ยว ทำไม connection lost อะอยู่ไกลไปหรอ เอ้า ทำไมอะ เดี๋ยวนะ ประตูก็ยังเปิดไม่ได้ เดี๋ยวเราขอไปเก็บอันนี้ก่อน แน่ ได้โทเค็น เอาละ ทำยังไงต่อครับผม ขอตัวช่วย เอาหมดแล้วเหรอ ไม่มีตัวช่วยแล้วเหรอ เดี๋ยวนะ แล้วถ้าเผาตรงนี้ด้วยได้ไหม เฮ้ย มันก็เผาได้นี่นะ อ๋อ นี่ไนโตรเจน อ๋อ โต๊ะมันล้มลงมา ได้ไนโตรเจนมาแล้วครับผม โอเค เอาไนโตรเจนมาผสมกับอันนี้นะครับ แล้วก็ทำ coolant เอ้ย ไม่ใช่ ทำคริสตัล ทำคริสตัลทุกอย่างเคลียร์ไปให้หมด เราจะต้องประกอบรูปร่างนี้นะครับ การที่จะประกอบรูปร่างนี้นั้น โห ยากจังเลย
เราต้องใช้ให้มีประสิทธิภาพที่สุดคือนี้ ต้องสิ่งนี้มาเนี่ย ตรงนี้แล้วก็ใช้นี้ครับผมตรงนี้ เราไม่มีอะไรที่เป็นช่องสองช่องแบบนี้ได้ครับ
โอเค
เราแบบนี้ เอานี้มาใส่เข้าไปไว้ขัดอย่างนี้ใส่นี้ไปนะครับสามแท่งนี้ ถ้าเกิดเป็นอันนี้ล่ะอันนี้
ได้ไหม ไม่เหมือนเหรอ หรือว่ามันซ้ำกันไม่ได้นะครับ ถ้าซ้ำกันไม่ได้เนี่ย อันนี้ก็เปลี่ยนเป็นอันนี้ได้เลย นี่โห นานมากกว่าจะได้ โอเค ได้คริสตัลมาแล้วครับผม หมดเวลาพอดี เอาละ ใส่เข้าไป เรียบร้อย ประตูเปิด เปิดเข้าไป กว่าจะจบ โอ้โห แต่ภารกิจของเรายังไม่จบนะครับผม เราไปหาโทเค็นกันต่อไป นี่เราเจอโทเค็นแล้วครับผม หลบมุมได้ สวยงามเหลือเกิน โอ้โห นี่มันมาซ่อนอยู่ใต้เก้าอี้นะครับผม ต้องพลิกเก้าอี้หากันเลยทีเดียว โอเค ต่อไปมันอยู่หลังเครื่องนี้นะครับผม เนี่ย โผล่มาแค่แวบเดียว นี่ไงอยู่ใต้เจลฉีดล้างมือพอดีเลย ตรงนี้ตะแกรงตรงนี้เราก็สามารถเผาได้นะ โอเคเราต้องเปิดให้หมดมีอะไรเปิดได้เปิดให้หมด อุ้ยมีโทเค็นนี่ไง ตอนนี้เราก็ได้ครบทุกอย่างที่เราต้องการแล้วนะผม เอาละ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นห้องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกัน ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะครับผมขอบคุณที่ดูมาจนจบด้วยนะครับหวังว่าจะสนุกนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย